ทีวีdicเล็ก คุณใช่ไหมที่นอนกระสับกระส่าย ไปมาตลอดทั้งคืน ยืนก็แล้ว นั่งก็แล้ว แต่ก็ยังไม่หลับ เพราะประสบปัญหาตามผัวกลับบ้านใช่หรือไม่ อาฮะ นั่นเป็นเพราะคุณขาดอุปกรณ์ที่เหมาะสมทางเราdicเล็กภูมิใจนำเสนอ HiddenFoldedBlade หรือที่ชื่อย่อว่า F-Duck 3000 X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  F-Duck 3000 มาพร้อมกับเทคโนโลยีโบราณ ออกแบบมาเพื่อรองรับทุกการเคลื่อนไหว และสรีระของคุณ ไม่ว่าคุณจะหมุนหรือเหวี่ยงแค่ไหน กระชับหนักแน่น เชื่อถือได้ บอกลาอุปกรณ์เก่าๆที่คุณเคยใช้ ไม่ใช่แค่หนึ่งแต่ได้ถึงสามใช่ 3 ฟังก์ชัน F-Duck 300 ถูกออกแบบมาให้เข้ากับสรีระของสามีของคุณ ไม่ว่าจะเป็นหัวคอ และจุดซ่อนเหล็กฟังก์ชันที่ 1 กระบองเหล็กด้วยคุณสมบัติของเหล็กทั่วไป และงานเชื่อมกาการับประกันการแตก ฟังก์ชันที่ 2 ฟังก์ชันดาบด้วยเนื้อวัสดุบ้านๆและหาง่ายแต่ในฟังก์ชันที่ 2 นี้จะทำให้สามีของคุณรู้สึกผ่อนคลายไปตลอดกาล และฟังก์ชันสุดท้ายมีดเพียงแค่คุณเฉือนลงไปเบาๆ อุ้ย แต่ถ้าหากยังไม่ได้ผลยังมีฟังก์ชันอีกเล็กน้อย ฟังก์ชันนี้จะทำให้คุณและสามีนอนเคียงคู่กัน นอนมองหน้าและสบตากันด้วยความห่วงใยพร้อมกับหลอดน้ำเกลือ ทุกคืนเป็นอย่างน้อยเวลา 5 เดือน แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณสั่งซื้อตอนนี้รับไปเลย Duct Tank อุปกรณ์เสริมสำหรับป้องกันตัว หากสามีคิดจะต่อสู้คุณขึ้นมา เป็นอุปกรณ์เสริมในการจัดเก็บ F-Duck 3000 มาพร้อมกับสายหนังที่หาซื้อได้ทั่วไปตามคลองถม และทำให้ฟังก์ชันมีดดูเท่ขึ้นอีกเป็นกอง โอ้ยใช่ เย่เท่โปรโมชั่นมีจำนวนจำกัดเพียงติดต่อ 999 999 999 ซื้อตอนนี้แถมฟรีข้าวผัดโอเลี้ยง พร้อมตั๋วรถเที่ยวฮ่องกงตลอดชีวิตเพื่อความสุขในชีวิตคู่ของคุณ นึกถึง F-Duck 3000 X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 .